เรารับสมัครเฉพาะผู้มีประสบการณ์ในการทำงานครับ
ผมเป็นเด็กจบใหม่ครับถ้าผมได้ทำงานที่นี่มีประสบการณ์แน่นอนครับ
แต่คนไม่มีประสบการณ์แล้วผมจะให้งานคุณยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไงครับถ้าคุณให้โอกาสผมผมก็มีประสบการณ์ครับ
<laughs> ก็ใช่ไงครับเพราะคุณไม่มีประสบการณ์คุณจึงไม่มีงานทำ
ก็ถ้าคุณต้องการคนที่มีประสบการณ์แล้วผมไม่มีประสบการณ์แล้วผมจะทำงานที่ไหนครับ
เรื่องนั้นไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของ HR ผมนะ
แต่คุณประกาศรับสมัครนักศึกษาจบใหม่นี่ครับ
ใช่ครับ แต่ต้องมีประสบการณ์
โอเคครับ เข้าใจแล้วครับ
เสียงคุณ เชิญครับ อ้าวเจ๊ รุ่นพี่รุ่นน้องเฮียเบส รออยู่มานานนี่เลยครับผมเตรียมเอกสารให้คุณได้เซ็นแล้วแล้วพร้อมทำงานได้เลย
เดี๋ยวผมช่วยครับ
ขอบคุณนะคะ แต่เอ๊ะคุณหน้าคุ้นมากเลยอะคุณทำงานที่ฝ่ายการวางแผนใช่ไหมคะ
อ๋อคือ
อ๋อคือว่าฉันมีเอกสารหนึ่งอันที่จะไปส่งให้คุณมะนาวอะค่ะหัวหน้าฝ่ายของคุณ รบกวนคุณเอาไปส่งให้หน่อยได้ไหมคะคือว่าฉันมีเอกสารต้องทำเยอะมากเลยอะค่ะเกรงว่าถ้าไปส่งเองตอนนี้น่าจะไม่ทัน
แต่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะรบกวนหน่อยนะคะคุณ
ได้ครับได้
คุณเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้รีบส่งงานให้ฉันนะ ฉันจะทำโปรเจกต์
เอกสารครับ
นี่นายเป็นพนักงานใหม่ของฝ่ายขายใช่ปะ
อ๋อ ใช่ครับ
แค่เดินเอกสารยังช้าขนาดเนี้ย ถ้าโครงการนี้ล่าช้านะแผนกของนายเนี่ยต้องรับผิดชอบเข้าใจไหม อ่ะทุกคนเตรียมตัวประชุมนะคะ
ขอประชุมด้วยได้ไหมครับ
ทำไม
คือพอดีหัวหน้าแผนกผมอยากให้ผมมาจดข้อดีข้อเสียของลูกค้าครับจะได้ไปปรับปรุงแก้ไข
ถือว่านายมีความเข้าใจดีนะ ประชุมค่ะทุกคน นี่เป็นใบ้กันหมดหรือไงอ่ะ นี่เป็นโครงการสำคัญของ YP Group นะ ทำไมไม่ออกความคิดเห็นกันบ้าง
ผมว่าสไตล์ไทยร่วมสมัยก็น่าสนใจนะครับ
มะนาวรบกวนเวลาหน่อยสิ
อืม มีเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ <clears throat> นี่คือรายชื่อนักศึกษาฝึกงานที่อยู่ในแผนกของเธอนะยังไงช่วยดูข้อมูลหน่อย มะนาว แผนกของเธอมีเด็กฝึกงานแล้วนี่
โอ้โห นั่นไม่ใช่เด็กฝึกงาน เป็นพนักงานฝ่ายขาย
ยังไงทำงานต่อนะ
Thank you. โอเคทุกคน ฉันคิดว่าฉันจะทำสไตล์ไทยร่วมสมัย
ขอโทษนะครับ ถ้าจะเข้าออกงานที่นี่ต้องสแกนหน้าใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าไม่สแกนหน้าก็ไม่สามารถเข้าออกงานได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าออกแล้วเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากได้งานนี้ ต้องนอนที่นี่ ใช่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  เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ที่ได้คนไม่ค่อยเข้าแบบนี้บอสชอบ สักของ กรอบ ครับ ขอบคุณครับ อ๋อคือพอดีหัวหน้าแผนกให้จัดเตรียมห้องชั่วคราวไว้นะครับของก็เลยเยอะนิดนึง ขอบคุณครับ เรียบร้อย อุ้ย บังเอิญจังเลยนะครับ
พอดีเลยค่ะ อันนี้ของแผนกคุณนะคะ
ขอบคุณครับ คุณมนาครับข้อมูลแผนกผมครับ
เดี๋ยวพ่อหนุ่ม
ครับ
พ่อหนุ่มคงไม่ใช่พนักงานที่บริษัทนี้ใช่ไหม
ทำไมลุงพูดแบบนี้ครับจะพูดมั่วๆนะครับ
ก็คนในบริษัทนี้ เขาไม่สนใจเรื่องคนอื่นหรอกสนใจแต่เรื่องตัวเองไอ้เรื่องจะมาช่วยลุงเก็บอะไรแบบนี้คงไม่มีอ่ะ
คือผมเป็นพนักงานใหม่ครับ
พนักงานใหม่อ่ะ
ขอตัวกันนะครับ
ไปเถอะ
คุณโอโซน คุณไม่ได้มาที่แผนกของฉันนานแล้วนะ
ใช่ ผมว่าเราควรเจอกันบ่อยๆนะ ยาที่เธอส่งมาเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันจะให้ขึ้นไปเป็นพนักงานประจำนะ
จริงเหรอ ขอบคุณนะ แต่ว่างานที่คุณขอให้ฉันช่วยอ่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้แน่นอน
เฮ้ยขอบคุณมาก งั้น เรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาเห็น
ทุกคนคะ ลูกค้าตอบกลับมาแล้วนะ อีก 20 นาทีเจอกันที่ห้องประชุม
ขอประชุมด้วยได้ไหมครับ
นี่นายอยู่ฝ่ายขายไม่ใช่เหรอ ก็ไปหาลูกค้าสิ วันๆมาสิงอยู่แต่แผนกของฉันอยู่นั่นแหละ เพื่ออะไร
คือพอดีหัวหน้าให้มาอัพ
ไม่ต้องพูด ไสหัวไปซะ คุณโรโซน เมื่อกี้ฉันไม่ได้ว่าคุณนะ แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะเรื่องยากของฉันนะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีปัญหา
ไว้ฉันจะเลี้ยงข้าวแทนคำขอบคุณนะ ตอนนี้เรามีปัญหากันละก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องแก้ปัญหานี้ก่อนถ้าไม่แก้ปัญหานี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่แล้วเราเนี่ยที่สำคัญนะเราต้องแก้ปัญหานี้ให้เรียบร้อยถ้าไม่แก้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ หัวเราะอะไร อยากมีปัญหาหรือไง
ขอบใจมากนะ